ทีเส็บเปิดตัวโครงการประชุมเมืองไทยเร่งสร้างเศรษฐกิจไทย ให้งบสนับสนุนองค์กร จัดประชุมและการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลภายในประเทศจำนวน 1,000 กลุ่ม หวังสร้างรายได้กว่า 100 ล้านบาท จัดโรดโชว์ที่แรกณจังหวัดสงขลาในวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา หนึ่งในไมซ์ซิตี้ภาคใต้ณโรงแรมนิวซีซั่นสแควร์จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดไม้ในประเทศไทย ช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทย นายพัฒนชัยสิงหวระผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการจัดการประชุม และนิทรรศการภาคใต้กล่าวว่าทีเส็บได้ให้การสนับสนุนหน่วยงาน หรือองค์กรที่ดำเนินการจัดประชุมองค์กร และการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลในประเทศอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2563 โดยในปี 2566 นี้ทีเส็บได้เดินหน้าให้การสนับสนุนภายใต้ชื่อโครงการประชุมเมืองไทย เร่งสร้างเศรษฐกิจไทย เพื่อเป็นการกระตุ้นนักเดินทางไม้ และสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศ โดยใช้กลไกการสนับสนุนเป็นตัวขับเคลื่อน ให้เกิดการจ้างงานไม้ทั่วประเทศเพิ่มมากขึ้น ทั้งยังเป็นการกระจายรายได้สู่ภูมิภาคอีกด้วย พร้อมกันนี้ได้มีการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไม้ ชุมชน รวมถึงธุรกิจต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมไม้ที่เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ก่อให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ อาทิเสวนากลยุทธ์ ทำการตลาดเมืองผ่านโครงการประชุมเมืองไทย เร่งสร้างเศรษฐกิจไทย โดยนายศิวัฒน์สุวรรณวงศ์ผู้บริหารโรงแรมบุรีศรีภู และรองประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา ดร.สิทธิพงศ์สิทธิพัฒน์ประภา นายกสมาคมโรงแรมหาดใหญ่สงขลา นายพีรชัย อัสดาชาตรีกุล ผู้จัดการอาวุโสส่วนงานไม้ Innovation และดำเนินรายการโดยดร.ณัฐนิชชา สิงห์บุระอุดม ผู้จัดการอาวุโสสำนักงานส่งเสริมการประชุม และนิทรรศการภาคใต้
ขออนุญาตกดไลค์นิดนึง